พ่อให้นกเขามาตัวหนึ่งจัด ที่ให้มาจัดไม่รู้ทำพรือ ตัวอื่นขันเพบอก แล้วแกให้มาตัวนี้ แกให้นึกพรือ ไม่ขันนกเขานี่ นกเขาไม่ขันทำพรือ กุ๊กรู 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 ขันตะหน่อย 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 ขัน ไม่ขัน ทำพรือให้ขันล่ะ แต่ว่าของแกขันจัง นกเขาพ่อ <laughs> นกขันเตือนทั้งเรือนเลย แต่ตัวที่แกให้มันนี่จัด ไม่ขันเด้ ทำพรือ ขันตะหน่อย กุ๊กรู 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 ขันตะหน่อย <laughs> ไม่ขัน เฮ้ย แล้วแกให้นกเขาเรามาพ่อนี่จัด ให้ตัวที่ไม่ขัน <laughs> ทำพรือ ไม่ขันตัวนี้ <laughs> ขันตะหน่อย ขันไม่ขัน อร่อย ใครมีวิธีทำให้นกเขาขันมั่งครับ บอกทีครับ เอ้ นกเขาพ่อให้มาตัว ไม่ขันเลย <laughs> จัด ปล่อยว่า ไม่ขันเลยจัด นกเขาพ่อให้มาจัด อร่อย